สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อยู่ใน mod Mario Madness กันต่อเลยนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เล่น เพลง ในดาวที่2ไปนะครับ เพลงนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็เนี่ยฮะเพลงนี้ Alone ฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเพลง อันนี้กันนะฮะที่เป็น question mark 4อันนี้นะฮะโอเคมาครับ โอเคครับ โอ้ลืมกด BF กำลังทำอะไรเนี่ย โอ้ ลุยจิอยู่ใต้น้ำครับ มี power ครับ เพลงดีครับเพลงดีครับ โอ้จะตายแล้ว เอออย่าง โอ้ my god BF ไม่รู้นะครับว่าข้างในน้ำมีอะไรนะครับ มีลูวิจิอยู่ใต้น้ำนะครับ ลงไปได้ไงวะ จะตายแล้ว power ใกล้หมดนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยมันใกล้หมดแล้ว โอ้ มีตัวไอ้ด่านใต้น้ำในภาค64ด้วย มาริโอ64ฮะ เฮ้ย ใกล้จบเพลงแล้ว เรียบร้อย จบอย่างตึงนะครับ โอเคครับ เพลงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไอเนี่ย อุโมงค์ใต้น้ำนะครับ อะไรก็ไม่รู้มีบ่อนะครับผม โอเค ไป Mario Start ครับ อันนี้เพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับ
You thought the Koopa worked alone?
ว้าว ไปเรื่อยๆฟังมาริโอ โอ้ God no ทะเลาะกันนะ จังเดือดครับ เถียงกันนะฮะ ไม่รู้เถียงเรื่องอะไร แต่ดูหน้าตาดูความโมโหดิ อันนี้เถียงแน่นอน มันตัวใน Mario World เว้ย เขามาจาก Mario World โอ้พลาดไปแล้ว เอาวะ เถียงกันได้เรื่องใด แต่ลูกศรมาเร็วมาก เร็วของจริงครับ เอาจริงลูกศรไม่แอบดูยากนิดหนึ่งนะฮะ โอ้ เกือบตายครับ
Why won't you die?
โอ้ my god อะไรวะ ใจเย็นนะฮะ พี่น้องทะเลาะกันนะครับ ทะเลาะกันจริง
I hate you!
ฉันเกลียดแก โอ้โหฉันเกลียดแกนะครับ แล้วคนที่สู้ไม่ใช่ BF ด้วยนะครับแต่ BF มานะฮะโอเคเพลงต่อไปนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเพลงอะไรนะฮะ question mark 1ตัวเว้นวรรคอีก4ตัวนะครับแล้วก็เว้นวรรคอีก question mark อีก3ตัว I hate you แน่นอนนะฮะเหมือนเพลงเมื่อกี้เลยที่เขาพูด I hate you BF start ครับ เจเค BF เป็นมาริโอจริงด้วย I hate you นะครับ ฉันเกลียดแก อันนี้เหมือนต่อจากเพลงเมื่อกี้เลย โอ้มีลาวาข้างบน เพลงเดือดก็เพลงเดือด ลูกศรอย่างเร็วอ่ะเดือดมากครับ เดือดมันลาวาข้างบนเลยฮะ ร้อนระอุนะฮะ เพลงเดือดสัตว์อ่ะ โอ้โหลาวา โอ้แบบนี้จะเห็นลูกศรไหมเนี่ย อุ้ยมาริโอว่ะ แล้วก็พี่บูนะครับ ข้างหลังนะฮะ โอ้ my god เรียบร้อยครับลูวิจิ เมื่อกี้เห็นมาริโอตรงนั้นอะข้างหลัง BF อะ เขาต้องตาดีขนาดไหนวะ ปลดล็อกอีกเพลงหนึ่งนะครับโอเคไป วันนี้จะเอาดาวส่องให้จบเลยนะฮะยาวๆเลยโอเค เพลงมาริโอครับผม นี่วาริโอนะครับที่เป็นหัว โอ้ my god จอแดงครับ นี่วาริโอสุดตึงนะครับเป็นทางเดินลูบไปมานะครับ ไม่รู้เป็นเดิน วิ่งหนีไปทางไหนนะครับ เพลงเดือดครับเพลงเดือด หลักยาวสุดตึง โอ้ my god BF กลัววาริโอนะครับผม โอเคครับเพลงต่อไปนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ question mark 4ตัวนะครับ question mark 4ตัวข้างหน้าข้างหลังประมาณ6ตัวนะฮะมี space bar ด้วย หลบนะครับหลบลูกศรโอเค มันต้องเตือนเหมือนQT แหละ โอ้โยชิเอคุป้าโคคานนะครับ BF เป็นกุมบ้า เวอร์ชัน Mario World นะครับ มันมีเตือนโอเค เอาเหี้ย กดก่อน ไอสัตว์เอ้ย รอดไป แอบยากชิบหายเลย แอบยากอยู่นะครับ ยากกว่า QT เพราะว่ามันต้อง กดเลย แต่ QT มี5 นาทีอันนี้มีแค่2 นาที โอ้ย มาครับกลับมาใหม่นะฮะ Yes โอ้โหเฮียก็จะชนะเฮ้ย ผมบอกเลยครับว่าผมเปลี่ยน keybind มาเป็นDFKL นะครับผม กด spacebar ได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคโหก็จะผ่าน ใจเต้นตุบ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 เลย โอเคเพลงสุดท้ายของดาวที่2นะครับ ยากมากเอาตรงๆเฮ้ยอะไรวะอู้จะยิงพิษครับ Dark Forest ครับป่ามืดทึบนะครับ ลูกศรตึงมาก ผมบอกเลยว่าจะผ่านนะครับ น้ำตาจะไหลครับผม โอ้ my god ฝนตกแล้วนะฮะ ผมเล่น AS วอแหวนงองูมันจะไอ้นี่ไง มันจะห่างกับไอ้ปุ่ม spacebar นะครับ I am king the this forest ครับ Oh my gosh จับเบฟมาที่ไหนเนี่ย โอมาริโอ โอ้เพลงมันมาก เดือดจัดเดือดจัด เบฟลงมาแล้ว เรียบร้อยครับจบไปเลยฮะสำหรับ เพลงนี้นะครับ แล้วก็หมดแล้วล่ะนะครับสำหรับ ด่านที่2ดาวที่2นะฮะ ตอนนี้น่าจะปลดล็อกดาวที่3แล้วนะครับเดี๋ยวขอลองเช็คดูก่อน ว่าปลดล็อกหรือเปล่านะครับเพื่อเป็นการ confirm โอเค confirm นะครับว่ามันปลดล็อกแล้วนะฮะก็มีอีกหลายเพลงเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันนะฮะน่าจะอีกเยอะเลยนะโอเคฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ